สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะ ชื่อนางสาวลดาวดีจินดาพลนะคะ เป็นลูกของเจ้าของพิพิธภัณฑ์ Benyarun ค่ะ ซึ่งเจ้าของพิพิธภัณฑ์ Benyarun นะคะ ชื่อคุณรณชัยจินดาพลนะคะ เหตุที่ก่อตั้งพิพิธภัณฑ์ Benyarun ขึ้นมานะคะ ซึ่งคุณพ่อชอบเก็บสะสมของเก่านะคะ เมื่ออายุ 10 ขวบค่ะ ตอนนี้นะคะ เป็นระยะเวลา 45 ปีค่ะ ปัจจัยหลักนะคะที่คุณพ่อได้ก่อตั้งมา เพราะว่าอยากให้คนรุ่นหลังนะคะ ที่ไม่เคยเห็นของสมัยก่อนนะคะ หรือว่าตอนนี้หาดูไม่ได้แล้วนะคะ ให้ทุกคนได้มาชมกันนะคะ สุดท้ายนี้นะคะก็อยากจะฝากทุกคนนะคะ ใครที่ยังไม่เคยมานะคะ ก็สามารถมาเยี่ยมชมได้นะคะ ค่าเข้านะคะสำหรับคนไทยนะคะ ดูทุกอาคารค่ะ คนละ 80 บาทด้วยกันค่ะ ส่วนเด็กนะคะ ถ้าไม่ถึงตามที่เรากำหนดไว้ก็คนละ 50 บาทเองค่ะ